กับสวัสดีด้วยนะคะเรากับ Fast Serious Channel เช่นเคยนะครับวันนี้เรามาเล่น1-1กับเพื่อนหัวเกนคนเดิมนะครับ เขาบอกว่าเขาแพ้เบมอสตาที่แล้ว มันเจ็บมากเขาบอกว่า
เอาละครับวันนี้ก็กลับมากันเลยดีกว่า
อยากแก้มือเว้ย เขาบอกเขาจะเล่นอาร์เทอรี่
กับฮอนนะ
ไม่เอาได้ไหม
ไม่ได้ฮะอาร์เทอรี่ครับ
ทำไมต้องอาร์เทอรี่
ผมว่าต้องอาร์เทอรี่นะฮะงานนี้
ทำไมต้องเอาตัวอื่นกูไม่อยากเล่น
ไม่ได้ตัวนี้แหละ
ทำไมต้องอาร์เทอรี่
ตัวนี้แหละมันแน่นอน
เอาวาเดนแทนได้ไหมแต่วาเดนอะได้ปะ วาเดนอะวาเดนอะเปิดอยู่ เอาไหม เอาแทนได้ป่ะวาเดนแทนได้ป่ะ โหล
วาเดนก็โอ้โหไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวหมอยแจมหมอยแจม
เอามันก็มีหมอยเหมือนกันนี่หว่า มันก็ตัวเดียวกัน
no no
เอาเลยเอาวาเดนนี่แหละเชื่อเราเมื่อกี้มึงเลือกแล้วเบฮมอสอะว่าตอนนี้กูเลือกว่างเอาวาเดน
เอาก็ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับรายการคุณปออินดี้นะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Hero of Never นะครับ1-1เหมือนเดิมวันนี้ผมจะมาขอมาแก้ตัวจาก
เอาวาเดนนะ
วาเดน
วาเดน
โอ้โหวาเดน
เชี่ย
มันจะดีเหรอใบแบบใบกันไปใบกันมาเนี่ยนะ
ตะ ก็ นั่นแหละโหด
อาร์เทอรี่เหอะ
ไม่เอาไม่เล่นไม่เอาเอาวาเดนตาที่แล้วมึงเลือกเบฮิมอสไปแล้วทำกูจุกแทบตายเบฮิมอส
อาร์เทอรี่ ไม่ตาย
นะวาเดนมันจะเลือกเวลาหมดแล้วไอ้บ้า
อาร์เทอรี
วาเดน
่ อาร์เทอรี่
วาเดน
อาร์เทอรี่
อะมึงเอาวาเดนสรุปตกลง
วาเทอรี่วาเทอรี่ อาร์เทอรี่
คุยอาร์เทอรี่กับอาร์เทอรี่
อาร์เทอรี่นะโอเคครับกดเลยครับโอ้โห ยอด
เว้ย
อ้าวแล้วคุณไม่เอาอวตาร
เอ้ย เลือกไม่ทันชิบหาย เปลี่ยนเริ่
มั วจะเถียงไม่ได้เถียงกันอยู่นะไม่ต้อง
มรีเกมมึงรีเกมเลยไม่เอา
รีฮะ
รีเอามันไม่ยอมรีอ่ะ
เฮ้ยมันลื่นมันลื่นมันลื่น
โอ้
ลื่นจริงๆ
เลย
เฮ้ยแต่มันรีแล้วมันไม่ลื่น
แล้วจะเล่นยังไงวะเนี่ย
ไม่เอา ไม่ต้องหรอกอวตารเอามีอวตารไปก็เท่านั้นจริงๆเชื่อไอ
มันไม่เท่อะเพื่อน
ไม่เคยเล่น อาร์เทอรี่
ออกรีมานาแม่งเลยแล้วกัน
รีมานา ออกมาทำไม
มานาได้ยิงเยอะๆ
ใช้มานาแค่15หน่วย
ทำไม
ใช้มานาแค่15หน่วยออกมาทำอะไร
ไม่รู้อ่ะ
หนักบัน ไล
เฮ้ยคลิปออกแล้ว
ตัวแม่ง
ไม่ออกแม่งแล้วก็รีมานาขี้เกียจ
เฮ้ยแต่วันนี้ลื่นว่ะเฮ้ยเน็ตดีว่ะ
On patrol. Stupid muppet.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Affirmative.
จังหวะนี้นะครับร่างรัฐบาลโลกเหมือนกันเลยนะ
On patrol.
ก็ยิงจังเลยเนาะไอ้สัตว์เอ้ยยิงจังเลย
Clear the way.
เฮ้ยอะไรวะ
Affirmative.
แป๊บเดียวมานากูหมด
Nothing ventured, nothing gained.
อาร์ติลี่เป็นอะไรที่เกรียนมากเลยนะครับ
All right, let's get this show on the road.
อะไร
Clear the way.
ระเบิดอะไรเลยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรของคุณเนี่ยอะไรอะไร
On patrol.
มีปัญหาอะไรมีปัญหาอะไรพูดมาได้นะ
Get the bastards.
โอ้โห
Nothing ventured, nothing gained.
เอาแล้วเอาแล้วบันไลแล้ว
โอ้ยแหลกแหลก
On patrol.
ผมไม่แหลกครับผมไม่แหลกเน็ตดีมากเลย
Leg it. Nothing ventured, nothing gained.
เอ้า เฮ้ยกดตัวคิวไม่ได้วะ เป็นอีกแล้ว
เอาแล้วฮะเอาแล้วครับ
เป็นอีกแล้ว
เอาไปแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยกูเป็นอีกแล้วอ่ะกดตัวคิวแล้วยิงไม่ออกอ่ะ
Clear the way.
กดคิว
เฮ้ย จริง
On patrol.
ค่าแรกใช่ป่ะ
เออ
Let me at them.
เอาไง
Nothing ventured, nothing gained.
เนี่ย กดแล้วกลายเป็นเดินเฉยเลย
Leg it.
กลายเป็นเดิน
เออ
จะบ้าหรือเปล่าคุณเข้าไปดี
ก็มึงดูดิมึงดู
Nothing ventured, nothing gained.
มึงดูเนี่ยมึงดูมึงดูเนี่ย
Leg it.
มึงดูดิกดตัว Q แล้วกลายเป็นเดินเฉยเลย
เฮ้ย โคตรเทพ
Affirmative.
อยากได้บ้างว่ะ
เทพเหี้ยอะไรอะกูยิงไม่ได้
อ้าวเทพเจ้าข้างก็ข้างผมนะครับ
กูจะยิงยังไงวะเนี่ย
ไม่ต้องยิงนะใช้ skill อื่นไปเรื่อยๆครับ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงใจเย็นใจเย็นใจเย็นมึงใจเย็น
ไม่เย็นละ
มึงใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นแล้วใจเย็นแล้วเย็นแล้วเย็นแล้ว เฮ้ยใจเย็นเย็นดิ
เฮ้ยมึงแป๊บนึงแป๊บนึง pause เกมเอ้ยยังไม่ต้อง
Affirmative.
pause อ่ะ เดี๋ยว
On patrol.
เฮ้ยเร็วๆเดี๋ยวคลิปยาวเดี๋ยวคลิปยาวไม่เอา
เฮ้ยมึงดูทำไมมึงลองดูดิมึงกูกดไว้
ดูแล้วดูแล้วเมื่อกี้เห็นแล้ว
กดแล้วมึงดูทำไม
โคตรหาโคตรหา
มันเป็นงี้วะ เฮ้ย
กด Q ครับผมกด Q เร็ว
Clear the way.
กด Q แล้วมันเฮิร์นอ่ะ
On patrol.
กูจะยิงยังไงวะเนี่ย
โอ้โห เป็นโชว์เข้าข้างผมแล้วครับ ผมจะให้รีเกมภายในอีก15นาทีจะรีไม่รีฮะ
Affirmative.
รีเลยครับ
จะรีหรือจะคอนครับ
รีครับกูยอมแพ้เลยครับ
โอเคครับ
รี
คราวนี้สรุปแล้วครับผมชนะครับผม
เอ้ยมึงรีเลย
<laughs> ถือว่าผมแก้มือได้สำเร็จครับผม
ไม่สำเร็จมึงแก้ มาเอาใหม่
โอเคครับ
เมื่อกี้มึงเอาใหม่เมื่อกี้ฟิล
เอาใหม่
มึงเอาใหม่เลยมึงต่อคลิปเดิมเลยเนี่ยว่ะ ไม่สนแล้วว่า
โอเค เมื่อกี้ฮะแมตช์เมื่อกี้ถือว่าล้าง
ถือว่าโมฆะไปนะครับ
แก้มือได้สำเร็จครับผม
ถือว่าโมฆะไปนะครับเมื่อกี้แม่งเลย แม่งกูคือว่าแล้วเห็นไหมถึงกูบอกว่าอย่าเล่นอัลเทอรี่แม่งกูเคยเป็นอย่างนี้นะรอบนึงเหี้ย
โอ้โห
เปลี่ยนตัวเอาตัวอื่นเลยไม่เอาแล้วเหี้ย
ว่า <laughs>
อะไรของแม่ง
สรุปแล้วเมื่อกี้คื
กูโคตรงงอ่ะแม่งยิงไม่ออก
อว่าผมแก้มือได้สำเร็จแล้วนะฮะ
เอาไปเมื่อกี้เป็นโมฆะไปนะครับโมฆะนะสำหรับเขาอะไรก็ไม่รู้นะครับผมแปลว่าโมฆะ
ไม่โมฆะครับก็ถือว่า อันนี้ แมตช์นี้คือเริ่มใหม่
อ๋อเริ่มใหม่
อ๋อแมตช์นี้คือเริ่มใหม่
เมื่อกี้โมฆะอันเมื่อกี้โมฆะ
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่โมฆะครับเมื่อกี้คือผมชนะไปแล้วก็คือ
อ๋อสรุปตอนนี้เล่น
เจ้ากันแล้วไง
อะไรก็ได้ครับตอนนี้เล่นวาเดนครับ
ตอนนี้เล่นอะไรก็ได้ครับ
วาเดนครับวาเดน
วาเดนเหรอ
วาเดน
วาเดนก็วาเดนวะ
วาเดน
ใบกันไปใบกันมาไม่ต้องทำเหี้ยอะไรกันละ
มาครับ จัดการ
ไม่ต้องทำอะไรหาแดกกันละมาเลือกเลยเร็ว ผมไม่มีอวตารนะผมไม่มีอวตารแต่เข้ามาทำไมเนี่ย
ผมมีครับ ผมมีร่าง330พร้อมสิครับรอพร้อมแต่ริบบิ้นแล้วครับ
รอมึงอยู่นะครับ
รอมึงพร้อมอะครับเร็วๆ
เฮ้ยกูซื้ออวตารได้แต่กูไม่ซื้อครับเปลืองตังค์นะ
เร็วๆ
อ้าวแล้วกูจะเข้าอวตารมาทำไมเนี่ย
พร้อมเลย
โอเคครับถามว่าผมจะเก็บตังค์ไว้นะผมจะเก็บตังค์ไปซื้อวิทูเกเตอร์นะจะบอกทำไมวะเนี่ย
วินดิเกเตอร์
วิทูเกเตอร์นะ
ตกภาษาอังกฤษวะเนี่ย
ไม่ได้ตกเว้ยสับสน
ไม่ได้ตกแค่สับสนนะครับเขาได้กล่าวไว้
อะไรนะ
เปล่าครับ
บอกเลยนะฮะผมเพิ่งสอบเสร็จนะครับ ผมรู้ว่าผมตกอะไรป่ะ เราจะพูดทำไมวะเนี่ย เฮ้ยกูออกของถูกวะเนี่ย กูสงสัยว่ะ
It will be done.
ว่าแต่มันต้องออกของอะไรบ้างวะ
ที่แน่ๆคือ
Going.
กูไม่รู้กูออกอย่างนี้ของกูทุกตา
อ อกขวดลุ้นด้วยดีกว่า จังหวะนี้
Onward. On the prowl.
เฮ้ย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 อย่ายิงกูอย่ายิงกู
นี่เอ้ยปล่อยหมาโชว์เท่ก่อนดิ
Onward.
อัพ2มันปะเนี่ย
ไม่ได้อัพ
It will be done.
อัพโอ้
อัพหนึ่ง
แหมแบบ
เฮ้ยมึงไม่เคยรู้เหรอวะ
รู้จักเปล่า
ก็เรียงลำดับ 1 2 3
เอ้ยมันต้องจัดการด้วยหมาโชว์เท่อะรู้จักวะเนี่ย หมาผมเลี้ยงมาจากบาง
On the prowl.
หมาผมพันบางแก้วเลยนะเว้ยเลี้ยงมาจากพิษณุโลก
Defilers. It will be done.
ใช่ปะวะเนี่ย
ไม่เป็นไรฮะของผมหมาชื่อว่าน่ารักกุ้งกิ้งมุงมิงฟิงฟิงมุงมิงกุ้งกิ้งเฮ้ยหมากัดชิบหายแล้วฉีดวัคซีนยังเนี่ย
Strike! On the
ยังแน่เลย
ฉีดแล้วหมาบางแก้ว
ห มากัดเจ็บจะตายบ้าหรือเปล่า
Leave these lands.
แล้วอยากให้กูเห็น ปล่อยหมานะ
The hunt is on.
ชิบหายแล้ว
Going.
เล่นไม่เป็นครับบอกเลยว่าตัวนี้เล่นไม่เป็น
Onward. They will pay dearly.
ตอนนี้ฮะเจอหมากัดไปทีนึงฮะต้องกลับโรงพยาบาลไปให้หมอฉีดตูดนะฮะ
On the prowl. Strike!
พูดไม่ได้ครับ
Onward.
พูดไม่ได้ครับเมื่อกี้
จะลาดคีปไอ้บ้า
Going.
ไม่เมื่อกี้พูดไม่ได้ครับ เอาให้เล่นมุกเลยเว้ย
แน่
On the prowl.
มุกใบไงใบรู้จักเหรอรู้จักเหรอใบเนี่ยฮะพูดไม่ได้นะ
Going.
แม่งเอ้ยมีรู้งานอะไรเลย หนีฮะหนีฮะ
It will be done.
เรามี สิ่งที่พึ่งได้ก็คือการหนี
With bow and hoof.
ระวังหมอยวางบ้าง
On the prowl.
วางบ้าง วางบ้าง
วางบ้างเหรอ
คิดว่าไม่มีอ่ะ นี่ฮะยิงคลิปไปก่อนครับ ผม
It will be done. Deliberately.
วันนี้ก็เป็นเอามา ไว้หนึ่งนะเอาไว้เกียนกับ
Leave these lands.
เลียกับ
Onward.
เฮ้ยมันเวลสี่เร็วจัง วะกูเพิ่งเวลอ๋อเวลสี่เท่ากันนี่หว่า
They will pay dearly.
อ้าวเฮ้ยทำไมกูไม่ใบมันวะ
On the prowl.
เอาเหี้ยกูใบผิดตัวไอ้สัตว์
Going.
โอ้โหเฮ้ยไม่โดนนี่หว่านึกว่าโดน
Leave these lands.
แม่กูใบอ่ะกูใบเจอกูใบ
ทำไม
On the prowl.
กูใบเจอกูใบเข้าไปมึงพูดไม่ออกเลยใช่ป่ะ
They will pay dearly.
เฮ้ยแลกแลก
ผมไม่แหลกครับผมไม่แหลก
ชิบหาย
With bow and hoof.
เฮ้อ เดินดีๆนะอีหนูน้อย
Leave these lands.
ตายแล้ววิ่ง
To eternal battle.
โอ้ ยแม่งแหลกโอ้โห
โอ้ยสุดยอดไปเลยฮะช่วงนี้ครับ เฮ้ยทำไมของมึงไม่แหลกวะ
Deliberately.
ลื่นเลยเนี่ยโอ้โหวาดิน
Going.
เอาละครับโชคเข้าข้างผมแล้วครับ ตอนนี้ครับผมจะต้องชนะให้ได้ฮะ
With bow and hoof. Leave these lands.
ว่ากูแพ้แน่เลย ยอมเลยตานี้ ยอม
On the prowl.
โอเคครับเขาบอกยอมแล้วครับผม
To
กู
ชนะแล้ว
eternal battle.
อ๋อยังยอม
พูด ยางมึงอะไรจะง่าย ป่านนั้น
With bow and hoof.
ก็นึกว่า
They will pay dearly.
เรียบร้อยแล้วฮะ ใบครับใบฮะแลกกันใบครับ
ยังไม่ทันใบมึง
To
ยืนวัดครับ
เลย
eternal battle.
ยืนวัดครับ
โอ้ยไปแล้ว
โอ้โหชิบเฮ้ยกลับมายิงกูดอกนั้นกูตายเลยนะเว้ยกูเหลือเลือดอยู่นิดเดียวนะเฮ้ยชิ บหายแล้วกูพูดทำไมวะหมาวิ่งครับหมาวิ่งแล้วหมาทำงานแล้ว
It will be done. Going.
หมาบางแก้วกู
เฮ้ยมึงอย่าลอก
เฮ้ย กูเอ้ยขอโทษกูหมา อะไรดีวะหมา
Onward.
หมาบ้า
Bow and hoof.
เออหมาล็อตไวเลอร์เออหมาล็อตไวเลอร์
เอ้าไม่ใช่หมาบ้าเหรอ
อ้าวนึกว่าหมาเจ อ้าวโดนไปหนึ่งดอก
On the
อ้าว
Going. Leave these
ไปเปล่า
อ๋อไม่อะครับ
lands. It will be done.
มาดิมา หมากล้าเปล่าระวัง
Onward.
รีบปล่อยเลยวะ
They will pay Dearly.
เฮ้ยเหี้ยแล้วไง
For Queen and country.
นายฮันเชลยังไม่ทันแยกร่างเลย
อะไรวะ
Illusion.
ว่าตอนนี้อ่อนเฮ้ยอ่อนไป
Going.
อ่อนแนะนำไป เฮ้ยกูออกมาผิด ชิบหายอะ ออก โลบ็อกมาทำไมวะกู
Patience is virtue.
เอ้ยเกาะว่ะเกาะแน่เลย
ออกมาเป็นรองเท้าจัดการ
Onward.
เออว่ะรองเท้าแม่งไม่
Going.
ไม่เข้าใจ เฮ้ยเวล8แล้วเหรอวะ
เห็นกูเวล7ได้ไง
นี่ไงเวล7
It will be done.
เฮ้ยโอ้โหอันตีไอ้ควาย
Deliberately.
มึงเล่นที่อะไรของมึงเนี่ยอย่าให้รู้นะใครบังคับมึง
โอ้ยหมาบางแก้วเห็นไหมกัดอย่างแรง
Defilers.
มาเจอพี่สุนัขบ้าเอาเหี้ย
Going.
เอ้ย
They will pay dearly.
วางโอ้โหวางหวานมาเต็มนะฮะ
Leave these lands.
เชียร์แล้ว
On the prowl.
คืออะไร
It will be done. On the prowl.
Regeneration.
Deliberately.
เฮ้ยอย่าวิ่งดิ เฮ้ย
Going.
ตืดไปแล้ว
นาย อย่าทำอย่างนี้โอ้ยอย่างแรงอ่ะหมา
Defilers.
บอกแล้วหมาบางแก้วอยู่แล้วแหละ
ครับหมา แล้ว
Leave these lands.
โอ้โห วางแก้วยังไม่ดี อ้าวมึงจะขายแล้ว
Onward.
วัด
They will pay dearly.
กูว่า
Going. To eternal battle.
มึงอยากทำอะไรมึงก็ทำเลย มึงงอมึงแอ
With bow and hook.
กูวิ่งนะวิ่งนะ กูวิ่งนะ
It will be done.
โอ้โหแลกกันครับผมเมื่อกี้ครับช็อตเมื่อกี้ครับถ้าเกิดว่าผู้ชมนะเมื่อกี้ผู้ชมถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเห็นนะครับคือเมื่อกี้ครับผมยิงธนูไปเลยครับวัดใจใจวัดใจครับ
โอ้โห เข้า กูเข้าไปทำไม
Onward.
ผมเคยฟังหรือเปล่าของคุณ
นั่นคือกูเข้า แล้วประเด็นก็คือกูเข้าไปทำไม
โอ้โห นี่ฮะส เต็ปมันอยู่ที่ใจ
With bow and hook.
เกิดมาทำไมไงให้เกิดครับผม
Onward.
เอาเลยเอาเลยจะวัดเหรอจะวัดเหรอจะวัดเหรอ
สวัสดเหรอ
จะยืนวัดกับผมเหรอ
สวัสดเหรอ
เฮ้ยกูเหี้ยแล้วไง
กูมี double เพื่อนขอโทษ
โอ้โห แม่งมี double ก็ไม่มี
แต่กูเพิ่งเปิดทีหลังไงประเด็นเปิดตอนนกจิกพอดี
On the prowl. Deliberately.
โอ้โหเปิดตอนนกติดพอดีมันไม่คูณ2หรอวะ เนี่ย
All right, now it's time for me and for the groupies.
เราก็
It will be done.
เอา เราไม่กลัวเราไม่กลัวนะเราเปรี้ยว ครับ เฮ้ย ทางนี้มีเฮกครับ แต่ผมแน่นอนว่าต้องมีวาร์ปนะครับ
With bow and hoof.
โอ้ย
Onward.
กัดเจ็บว่ะ เฮ้ยพูดตรงๆเลยแม่งหมากัดเจ็บไม่ผ่าน
Going. Deliberately. Leave these lands. With bow and hoof.
Now then!
ดูไม่ทันนะครับนกเขาโหด
On the prowl.
นกขาโหด
เอาแล้วกูตีหวานทิ้งตัวเองทำไมหวานตัวเองทิ้งทำไม
It will be done.
เฮ้ย มาชมผลงานนะ โอ้โห ดูฮะ ดู โอ้โห สุดยอดไปเลยหนูอาราบา ในทีนี้อาจจะ
On the prowl.
อยากจะรู้นะฮะ อีหนูอาราบา เป็นใครนะฮะ
They will pay dearly.
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
Onward.
เฮ้ยแม่ มาทำลายของผมได้ไงเนี่ยฮะ มันเป็นทรัพย์สินของราชการรู้ป่ะน่ะ
Defilers.
บ้าหรือเปล่าเนี่ย คุณ
The hunt is on.
อะไรวะ damage น้อยกว่าเขาครับ เราต้องหาอะไรสักอย่าง เฮ้ย
On the prowl.
เลือดมึงเท่าไหร่แล้ววะ
1,000
กู720
With bow and hoof.
ชิบหายแล้ว
Onward.
เราจะต้อง ทำการ เลี้ยงหมูครั้งใหญ่ครับ
Deliberately.
ไม่บอกหรอกครับ ตอนนี้
It will be done.
บอกแล้วมันจะรู้ ไม่คิดจะพูดอะไรเลย เหรอ
With bow and hoof.
อ๋อไม่ครับตอนนี้กำลัง ยืนแอคปล่อยหมาเล่นปล่อยหมาขี้แอคอยู่ครับ
Going.
โอ้ยแหลกแหลกแหลกนะ
Onward.
ตอนนี้ต้องทำการเลี้ยงหมูครั้งใหญ่ครับ ทำหมูครั้งใหญ่
Going.
เลี้ยงหมูอะไรของมันวะมึงไปขี้ป่าแน่เลยให้กูเดา
Defilers.
ไม่ใช่ เลี้ยงหมูมึงไม่เข้าใจเลย
Onward.
Invisibility.
เออกูอยู่ที่ป่าอยู่ขอโทษ มาดิแน่จริงมา ดิ
It will be done.
มาเจอกูดิ
ไม่เอาฟาร์มเรนได้ตังค์เยอะเยอะ
Onward.
โอ้ยกระหลัวว่ะไม่กล้ามาครับผม ไอ้นี่มัน
Strike!
ป๊อตครับ
นั่งคุณเลยครับ
With bow and hoof.
เอามาดิอยาก 1-1เปล่า
They will pay dearly.
นี่ก็1-1อยู่ไม่ใช่เหรอ
On the prowl.
<laughs>
ไม่มาหากูเปล่ามาหาเปล่าเนี่ยยังยืนเนี่ยตีคลิปเนี่ยเลือดเหลือนิดนึงอะ
Strike!
จ้ะ
ไม่กล้าว่ะเฮ้ยเขาป๊อตว่ะเราต้องไปหาเขาครับผม เฮ้ยอย่ามาตีป้อมผม
Going.
มาถึงบ้านผมก็มาทำลายของไล่กลับบ้านครับ
Onward.
อ๋ออันนี้บ้านกูครับ
ไม่นี่
On the prowl.
แลกกันใบวะเนี่ยเอ้าไม่ตาย
Onward.
เอ้ย
The hunt is on. Going.
เฮ้ยเฮ้ยหมามันมาวะ
หมาเขายังโหลดไม่ เสร็จเลย
Bow and hoof.
เดินไปถึงตัวไหนละ
อ๋อก็ เรารอดแล้วนะฮะ
On the prowl.
Regeneration.
Going.
เออ ครับจะต้องไปล่าฮะ
Deliberately.
คุณครับคุณครับมาเจอกันที่คลิปนะ
Onward.
อยากจะไปกับคุณ
Strike!
The Legion have destroyed a Hellborn
เฮ้ยคุณอย่าเพิ่งรีบร้อน
To eternal
tower.
โอ้โหกูจะตายห่าแล้ว
battle.
เฮ้ยแลกแลก
เฮ้ย
Steady on, old chap.
แม่งเอ้ยไม่โดนวะ
Leave these lands.
Contemptible.
ดีนะนก
Poor blighters.
เหี้ยเอ้ยเตรียมไว้แค่อันเดียวอ่ะ
ไม่จิก
Defilers. They will pay dearly. Going.
อะไรวะ
Onward.
แถวนี้ด้วย นั่นไงครับ
Regeneration.
Patience is virtue.
แล้วอะไรของกูเนี่ยกูโอ้โห กด skill ผิดครับผมท่านผู้ชมครับ
It will be done.
Haste.
หายแล้วไม่มี skill ใช้
On the prowl.
มาต่อเรื่อยๆนะฮะจังหวะนี้
เฮ้ยแล้ว
Deliberately.
มันเอ้ยใครมาใบ้วะ วิ่งหนีเอาตัวรอดครับ
Quite right.
โอ้ไม่ตีแรงยังเลยวะ
Contemptible.
ทำไมกูตีเบาจังเลยวะ
On the prowl.
นะก็ออกแล้วฮะออกแล้ว
Leave these lands.
โอ้โหเขาออกมันสโตนได้แล้วฮะนี่ทำไมเขาตีแรง
Onward.
อ๋อ
The hunt is on.
มันเป็นศักดิ์ศรีนี่เอง
Leave these lands. It will be done. The hunt is on.
คุณครับผมบอกให้คุณอ่อนให้นะผม
อ๋อตอนแรกผมก็อ่อนให้แล้วนะครับแต่ผมก็แพ้ผมเลยจัด
Going.
เห็นไหมถ้าผมไม่อ่อนให้ก็ผมคงจะไม่ตายหนึ่งหรอกเนี่ยเห็นไหม
On the
บ้า
Deliberately.
ตาย
Jolly good.
On the prowl.
พูดไม่จบ
Contemptible.
พูดไม่จบเลย รีบไปไหน
Onward.
รีบเหลือเกินนะครับ
To eternal battle.
ผมนี่หม ดปัญญาจะสู้แล้วฮะ9-1
Defilers.
โอ้
Going.
ย เอา
To eternal battle.
อะไรของกูวะ
Indubitably.
อะไรวะ
เรียบร้อยกลับบ้านดีกว่า
Contemptible.
ร้องไห้ ไม่นะ
On the prowl.
ทำไม ถึงทำร้ายกันจังซีเนี่ย ฮะปล่อยเข้าไปครับไม่อยากทำอะไร
Deliberately.
ไม่จัดอันดับครับผมไม่เครียดครับ
<laughs> เราจะออกไปไล่ต่อดีนะวันนี้
ออกจากเกมครับ
<coughs> โอ้ยรู้แล้วรู้แล้วออกอะไรมาแก
ออกจากเกมครับออกจากเกมครับ
จัดการเลยชิ้นนี้
เอาไม่ออกจากเกมเหรอ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
Onward.
โอ้ย ชิบหายแล้วครับ
On the prowl.
อ้าวคลิปหาย อ้าวคลิป หายไปไหนนะอยู่กับผมตั้งเยอะตั้งแยะเลยนะ
The hunt is on.
ใช่เหรอ
To eternal battle.
Illusion.
วิ่งหนีเอาตัวรอด
Tally ho!
They will pay dearly.
นกมีการจิกศพเลยนะ
Onward.
ทำไมนกงูแรงจังเลยวะ
Leave these lands.
ทำไงบอกก่อนมา
ไม่
It will be done.
จะได้เอาไปเลี้ยง โอเคฮะเราได้
อ๋อ นกผมกับ
Onward.
กลายเป็นเป็ดปักกิ่งผมตอนนั้นผมไปช่วยมามันเลยเป็นอย่างนี้ครับ
Deliberately. Onward. To eternal battle.
เฮ้ยทำไมนกกูไม่ทำงานเลยวะ
Going.
หมาป่ะเมื่อกี้หมาหรือนก
ของธรรมดาเลย เพื่อน
It will be done.
ตายแล้ว ตายแล้วครับ
Onward.
เล่นโอ้
Deliberately.
แน่จริงเล่นอาร์เทอรี่ดิ
โอ้ มึงดูต้นคลิป
โอ้โห
Bloody
เข้า
ทำไมคุณไม่หนีนะครับ
อะไรเนี่ย
It will be done.
ปั๊มไก่ปะเนี่ย ก็ไม่ต้อง สงสัย ครับผมเล่นฮอนครั้งแรกครับ
The hunt is on.
ใช่อะครับ
Going.
ใช่ครับ
เห็น
เล่นฮอนครั้งแรกครับ
เล่นมาตั้งนานแล้วนะครับ
เนี่ยฮะ1,500ก็คงที่ฮะ
The hunt is on.
อะไรครับผมติดคลิปอยู่ ขอเวลามันปกติส่วนตัวหน่อย
อะไรนะ
กูตีคลิปอยู่ โอ้ย
ก็อยู่ให้กูฆ่าสักตัวหนึ่งก็ได้นะ ขอฆ่าหน่อยตัวหนึ่ง
แป๊บ แป๊บแป๊บแป๊บขอเวลาแป๊บ
อยากกลับบ้านด
กูไม่กลับกูยังอยู่อยู่เลยเนี่ย
ี
It will be done.
เดี๋ยวขอเวลาแป๊บอย่าเพิ่งมา ตีก่อนเลย
Onward.
ได้แล้ว
Defilers.
ตีตีตี
นี่คือให้ฆ่า ไม่ได้ให้มึงฆ่า
ยืนแล้ว
เฮ้ยชิบหายแล้วมึงจะ immortal แล้วเนี่ย
ตีแรกเลยให้ skill เต็มที่ผมตีธรรมดาพอ โอ้ยคลิปมาขอที่อื่นเนี่ย
On.
ไม่อย่างนี้เนี่ยเอา
ขอที่อื่นขอที่อื่นขอที่อื่น
โอ้อะไรวะ
Onward.
มาตรงนี้เลย
โอเค
เห็นยัง ผมตีปกตินะ
They will pay dearly.
ตีแล้ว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 
อุ้ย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 กูจะ
เดี๋ยว ปกตินี่ตาย
It will be done. Defilers.
มา โอ้โหเลือดมันเท่าไหร่
Onward.
คือผมมีดูดเลือดนะครับ
ออกมา ทำไม
Leave these lands.
แล้วเลือด1,500ครับผม ดูครับผม1,100ครับ
อันนี้ 1,500ก็
It will be done.
damage 600 damage มัน
ไม่ได้เยอะนะ
To eternal battle.
162 ใคร มันจะแรงสู้
คือต่อให้ผมตีตีคลิปก่อนเลย ผมให้คุณตีเลยต่อให้ผมเดินเฉยๆน่ะนกจิกอันนี้ไม่เกี่ยวนะ
Bow and hoof.
ผมต่อให้ผมตีคลิปอย่างเดียวเลยอ่ะ ตีคลิปกับตีป้อมอ่ะ แต่พอคลิปกับป้อมหายก็ตาคุณนะอ้าวชิบหายมันตีเองโทษ
Defilers. It will be done.
เอาเฮ้ย
Gentlemen,
On.
the King
ก็คลิปหายแล้วไง
Contemptible.
ทำไมอะทำไมอะเฮ้ย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
อย่าโมโหแล้วหมา ทำให้เป็นความแสนอิน
Strike!
ใช่เพราะว่าอินคอนบอล
เออขาดอีกตัวหนึ่ง
With bow and hoof.
โอ้โห ไม่เอาแม่ค่ะไม่เอาแม่ค่ะ ไม่เอาแม่ค่ะ
They will pay dearly.
คนเรารักชีวิตกันทุกคนนะครับ
Going.
เอ้ย จะ ไปไหน
With bow and hoof.
ไม่มา แน่จริงมาแน่จริงเข้ามา
Deliberately.
กล้าเปล่า
ไม่กล้า
โถกระลัวว่ะ
Onward.
มึงกล้า
ปล่อยหมาไม่หยามทีนึงอ้าวเฮ้ยหมาไม่ไปวะ โอ้ยาอ่อนมา
Deliberately. To eternal battle.
วิ่งครับวิ่งยาวๆฮะ วาวยิ่งครับ
The hunt is on.
วาวยิ่ง
Defilers. On the prowl.
ขอยิ้มหน่อยเฮ้อะ
They will pay dearly.
วาวยิ่งๆครับวาวยิ่งๆวิ่งยาวๆเฮ้ยคลิปยาวอ่ะ
It will be done.
ไม่ทันแล้วขี้เกียจไปตัดออกแล้ว
Strike!
จะตัดช่วงไหนดีเนี่ย โอ้โห1-17มันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก
นี่ไม่คิดจะกันบ้านเลยเหรอ
ไม่กัน กันไปหน่อยมา เนี่ยคนต้องมา เข้ามาไอ้หนูละมา
Going. To eternal battle.
เฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งดิอย่าพึ่ง
Onward.
มาเข้ามา เอ้ยโดนกวาดไปหนึ่งดอก
The hunt is on.
อืม
เป็นไง
จ้ะ จ้ะ
Deliberately.
ไม่มี damage เลยสุดเลย อ๋ออะไร
โอ้โหเขาออกดูสโตน มา
It will be done.
ไม่ต้องสงสัยฮะ
Defilers.
อะไรวะ ทำไมเราทำอะไรเขาไม่ได้เลย
With bow and hoof.
ไม่เป็นไรฮะ
Leave these lands.
เราอยู่แต่ในบ้านก็พอแล้วครับไม่ต้องไปไหน เรา บ้าบอฮะ เฮ้ย
A Hellborn barracks has been destroyed.
เราก็
It will be done.
แพ้แล้วครับ ผม
เฮ้ยใจเย็น
On the prowl.
ก็นะครับก็แพ้แล้วครับ
โอ้ยอย่าเพิ่ง แต
They will pay dearly.
กมึงอย่าเพิ่งแต ก
One of your structures is under attack.
Going home.
God save the Queen!
โอ้ยเย้ย
โอเคครับผม พอแล้วพอแล้วครับพอแล้ว
สำหรับวันนี้ก็
โอเคครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ก็ต้อง